สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการล้างระบบหมึกครับ เราจะเคลียร์หมึกกันที่แท้งก่อนก็คือ เราจะมา มันจะมีคลิปล็อกตรงนี้นะครับ อันนี้เราจะล็อกทุกสีเลย อันนี้ผมสาธิตสีหนึ่งนะครับ สีแดง ล็อกทุกสีเสร็จแล้วมันก็จะมี สายตรงนี้นะครับ ให้เราดึงสายตรงนี้ออก เสร็จแล้วเราจะเอาแท้งสีแดง ยกออกไปล้างได้เลยครับ ตัวข้างล่างก็จะมีแท้งพักหมึกอีกอันหนึ่ง ไขควงเป็นงัดสองอันนี้ออกครับ มันจะดึงออกมาได้ แล้วเราก็จะยก แท้งตัวนี้ ไปล้างน้ำ ให้สะอาดครับ พอล้างให้สะอาดแล้วเราก็ เอากลับมา ใส่ที่เดิม แล้วก็ต่อ สองเส้นนี้เข้าไปครับ แล้วก็ต่อเส้นนี้เข้ากับตรงนี้ที่เดิมครับ แล้วเราก็ ปลดล็อกมัน ตอนนี้หมึกก็จะวิ่งเป็นปกติ เราเทหมึกหรือว่าล้างแท้งเรียบร้อยแล้ว เราจะ ดึงหมึก จาก damper ครับ คือเราจะดึง damper ออกมา ตึ๊บ แล้วก็ดูดหมึกจากตัว damper ดูดให้หมด ทั้งสองหัวเลย ประมาณนี้ครับ ดึงออกจนหมดครับ ถ้าหมึกไม่มีในแท้งแล้วสายมันจะเริ่มใสไปครับ ดึงจนใสเลยครับ อันนี้ก็เป็นการ ล้างระบบหมึกของเครื่องโฟครับท่าน